สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะมาอยู่กับน้องต้าอีกแล้ว ตอนนี้น้องต้าก็มาอยู่ที่ สมุทรสงครามนะคะ มาเที่ยวทะเลค่ะ ตอนนี้ก็อยู่ที่ดอนหอยหลอดนะคะ พอดีว่าจะมาดู จะมาเก็บหอยนะคะ เป็นสิ่งที่น้องต้าเองก็อยากจะมาเก็บหอยมาก ชื่นชอบหอยมากเลยนะคะ แต่ว่าก็พอมามันเป็นช่วงที่น้ำขึ้นพอดีนะคะ นี่ แต่ก็ไม่เป็นไรนะคะ เราก็เลย มาเที่ยวดูบรรยากาศมานั่งชิลๆได้นะคะ วันนี้ก็คนไม่ค่อยเยอะนะคะ นี่ วันธรรมดาค่ะ เดี๋ยวจะพาทุกคนไปดูบรรยากาศรอบๆนะคะ น้ำใสสะอาดมาก นกนางนวล ใช่หรือเปล่าเนาะน่าจะใช่นะคะ นี่ มันเล่นน้ำเยอะมากเลย น่าจะชื่นชอบมากเลยนะ ดูเหมือนแบบเขาชิลมาก เพื่อนเราเยอะจังเลย
มาหรือเปล่า อ้าว <laughs> ปอก เอาเร็ว อ้าว
มีที่เขามาโปรยอาหารนกนะคะ
มาด้วย
ว้าว
โอ้ อ้วน
มาเยอะเลย
อ้วนมาเอาใกล้ๆอ้วนใกล้ๆ โอ้ อย่าน้อยน้อยน้อยนานนานให้มันนาน เดี๋ยวอ้อน ถูกแล้วนั่งลงทีลูกนั่งลง
ไม่เหมือนนั่นว่ะ ปูอ่ะพ่อ
อ้าวชิบหายแล้วไง อ่ะ ต้องโยนให้หมาน เวไกล ฝั่งนู้นไม่กลัวว่ะ ฝั่งนู้นไม่กลัวว่าไก่เอ้ยมันมาใกล้เลย โอ้ยเอา
พี่แกยังไม่หมดเลย
กินด้วยไง เอ้ย กินด้วยไงเพื่อนไงอ่ะ ไม่ทันลุงเลยอ่ะกิน โอ้ยเดี๋ยวล่นนะลูก
มาลุงมาหลานหน่อยได้ไหม มาลุงมาหลานหน่อยนะ
เดี๋ยวตอนนี้เราจะเข้าไป ในตลาดเลยนะคะ รู้สึกว่าหิวแล้วค่ะ ไปหาของกิน จะเข้าไปข้างในก่อนเดี๋ยวค่อยมาตรงนี้ดีกว่า สาหร่ายพวงองุ่น ค่ะ
น้องกุ้งก็เลยลูกใหม่ๆเลยค่ะ
อันนี้เป็นปูทอดเหรอคะ
โอเค ปูสามรสลูกทานได้ทั้งตัวเลยกรอบทั้งตัวเลย
อ๋อ อ๋อ ค่ะ
กุ้งก็ครึ่งกิโล200หอยแครงก็ลูกร้อยค่ะ
หอยแครง อ๋อ ปลากระพง ตัวใหญ่มากเลยนะคะ นี่ตัวนี้ใหญ่สุดๆ น่ากินมาก ราคาถูกด้วยนะคะ ไม่แพงอ่ะ ตัวละ70 150 2ตัว100ก็มีนะคะ นี่หอยหวาน ว้าว น่ากินทั้งนั้นเลยค่ะ นี่ปู
แบบไหนดี มันจะมีกล่องเล็กนะคะ100นะ ของซีมีนะคะน้องกะทิสดนะคะ
ดูหมึกไข่ ค่ะ อันนี้เป็นหอยหวาน อ๋อ
ซีมีนะคะน้องแต่มะพร้าวมีนะคะลูกกะทิสด
เข้ามาเดินตลาดแบบนี้รู้สึกว่าตื่นเต้นมากเลยค่ะ
353แพ็ค 100เดียวจ้าส้มตำยำไหมจ้า
เนื่องจากว่า แถวบ้านเราไม่มีแล้วเราก็ไม่ค่อยได้มีโอกาสมาเที่ยวแบบนี้นะคะ เป็นโอกาสที่ดีของน้องต้ามากเลย นี่หมึกไข่ว้าว
หมอที่สั่นไง
นี่ค่ะ
เอาอะไรดีจ้า
อันนี้เป็นหอยอะไรคะ
หอยเชลล์ค่ะ
หอยเชลล์
หมอบอกเปล่าว่าเป็นไรไม่รู้หนูลืม
หอยเชลล์ปิ้งใช่ไหมคะ
ใช่จ้ะ
อ๋อ
เอาไหมจ้ากล่องละ100จ้ะ
ว่าเป็นอะไรเพราะเปล่าหมอ
ทำไมน่าจะมาให้
พอกันปัญญาอ่อนทั้งคนทั้งคนไข้ทั้งหมอ
มาไม่วางไปหาหมอที่สั่ง
น้องเตอร์บอกว่าเดี๋ยวครึ่งชั่วโมง
ก้างกระดานนะคะ
เคยหาหมอทุกของหายไง
ปลาแดง ปลาสี ชื่อแต่ละชื่อแปลกมาก ไม่เคยได้ยินด้วยเลยค่ะ
ปลาทอดเลยจ้า ปลากระพงเลยลูกหอยหวานชิมได้จ้ากล้ามปูจ้า
ค่ะ
มาช่วยกันเดินยายหน่อย
เอาให้นกเดินไปซื้อนะ
ปลากระพง50 บาทเองจ้าร้อนๆ หอยหวานก็ชิมได้กล้ามปูชิมได้จ้า
หอยแครงก้ามปูปูไข่ มีเยอะเลยหอยตลับอ๋อ ปลาไข่
ปลากระพงร้อนๆเลยลูก
ว้าวปลาไข่ ไม่เคยกิน
ขนมจ้างพวกทะเลค่ะดูก่อนได้นะคะ
หมึกทอดก็มีว้าว เกลือที่นี่ราคาถูกดีนะคะ
มะพร้าวดอกเกลือค่ะ
เกลือ20 บาท
มะพร้าวแท้เลยนะคะทางแท้ไม่ผสมค่ะ
น้ำตาลมะพร้าวอ๋อ
3 โล 100เลยจ้า
2 โล 100ก็ถือว่า ไม่แพงนะคะ แมงดาชอบกินมากของโปรดเลยนะคะ ยำแมงดา
ดูก่อนได้ค่ะเมื่อกี้ที่ซื้อไปแล้ว
ค่ะ ขออนุญาตถ่ายหน่อยใช่ค่ะ <laughs> อันนี้ก็แมงกะพรุนจืดอันนี้ก็เคยกินแล้วเหมือนกันชอบชอบ ขนาดวันธรรมดานะคะก็มี ของที่เขามาขายเยอะเหมือนกันค่ะ นี่ ปู ปูไม่ใช่ปูกุ้งน่ากินมากตัวใหญ่มากๆเลย
ไม่อยู่ไม่ได้หรอกหนูอะไรดีลูก
ค่ะอันนี้เป็นปลาอะไรคะนะเป็นกุ้งหอย
หอยตลับ ไอ้นี่หอยรอดลูก
หอยหลอด
อ่า
อ๋อ
หอยหลอดลวกแล้วไปผัดฉาต้มยำ
อ๋อ
อันนี้หอยตลับ อันนี้ปลาทู อันนี้ปลาแดง
ไม่ได้กินเลยนะคะเนี่ย
เหรอ ผัดชา
นี่นะคะปลาอะไรคะเนี่ย
อันนี้ปลาโอกแลลูก
อ๋อ
มันจะมีก้างกลางอย่างเดียว
ต้องตากแห้งก่อนเหรอคะ
เนี่ยแห้งแล้วจ้ะ เนี่ยไปทอดได้เลยเนี่ยจะมีก้างนี้ก้างเดียวนี่ทำปลาหวาน
อ๋อ ถาดละ 100หมดเลยใช่ไหมคะ
เนี่ยหนูจะทำปลาหวานนะเนี่ย
อื
เนี่ย
มค่ะค่ะ
จะมีก้างเล็กนิดเดียวเนี่ย
อ๋อ อ๋อมีกั้งด้วยเนาะ
มีก้างนิดเดียว
อ๋อค่ะ
นะ ทำปลาหวาน
อืม
อันนี้ก็กั้งในแล้วเลยเดียวเนี่ยปลาแดง
ปลาแดง
อันนี้อินทรีหรอก
ปลาอะไรนะคะ
อินทรีจ้ะ
อ๋อปลาอินทรี
อินทรีแช่น้ำปลา
อ๋อค่ะ
กลัวไม่จริงอะกลัวลิงหรอกเจ้า
นี่ก็น่ากินมากเลยนะคะ มีหลายอย่างมาก ขออนุญาตถ่ายหน่อยนะคะ
ขอ
อันนี้เป็นปลาอะไรคะพี่
ปลาซาดีนชิมเลย
ปลาซานิลอ๋อ ชิมได้เลย ไม่เป็นไรขอบคุณมากค่ะ
มาทำอะไรให้กับข้าเนี่ย
หนูเอางานส่งใช่ไหมลูก
ต้องมาจ่ายพวกเองเนี่ยว่างี้แหละใครทีนี้
เอางานส่ง
อ๋อไม่ใช่ค่ะ
เออ ญาติกันไงเป็นย่าไหมล่ะเพราะว่า ถ้างั้นก็ไม่ต้องพูดเยอะจ่ายมาเขาบอก
อันนี้ก็ อ๋อ มีอาหารนกขายด้วย อาหารนกที่เราไปดูเมื่อกี้นั่นนะคะ
เด็กมันฉลาดพูด
นี่ อันนี้ก็4 โล 100เอ้ยถือว่า ราคาก็ ซื้อได้นะคะ
วิ่งไปโรงพยาบาลนู้นโรงพยาบาลนี้ออกจาก
อันนี้เป็นหอยอะไรนะคะ
หอยตลับลูก
หอยตลับ อ๋อ ต้องปิ้งเนาะ
หอยตลับหอยกระปุกแล้วแต่เขาจะเรียกกันอ่ะ
หอยกระปุกด้วยอ๋อ
อืม
อันนี้ใช้เวลาปิ้งนานไหมคะ
แป๊บเดียวลูกแป๊บเดียว
ประมาณกี่นาทีอะคะ
ประมาณ2-3 นาทีก็อ้าแล้วพออ้าแล้วเราก็อังให้มัน
อ้าก็แสดงว่ามันก็สุกเลยใช่ไหมคะ
มันสุกแล้วแต่อังให้แห้งหน่อย
อ๋อ อ๋อ ถ้ายังไม่อ้าก็คือยังไม่สุก
ใช่
อ๋อ
ถ้ามันไม่อ้า คือบางตัว ถ้าเป็นหอยเก่านี่มันจะไม่อ้าแบบนี้นะบางตัวมันก็จะตาย
อ๋อ ต้องเป็นหอยที่สดที่ใหม่เท่านั้นใช่ไหมคะ
อ ใช่ถ้าหอยสดเนี่ยเอามาย่างอ่ะดีที่สุด
อื มกลิ่นหอมมากเลยค่ะ
<laughs>
<laughs>
เนี่ยเราใช้หอยสดทั้งนั้นลูกไม่มีการว่าเอาขอืงเก่ามาย่างเพราะถ้าของเก่าแล้วมันไม่อ้าคือมันอ้าช้าอะไรอีกอย่าง
อ ม อ๋อ
มันกินแล้วมันไม่สบายใจคนขาย
อ๋อ ถ้าไข่ก็อยากไข่ดีๆเลยเนาะ
อืม
คนได้ซื้อเขาก็จะได้กินแบบอร่อยนะ
ขายให้ลูกค้าติดอ่ะ เพราะเรามีร้านเดียวเราต้องการให้ลูกค้าติดเรา
อ๋อ อ๋อ
ขนาดน้ำจิ้มอ่ะน้ำจิ้มเก่ายังไม่เอาเลยทิ้งหมดเลยเอาทำน้ำจิ้มใหม่
อืมค่ะ
อืม ลงทุนหนัก
อ๋อ
วันนี้มากหน่อยทำ
อันนี้ซื้อเขามาด้วยใช่ไหมคะอ๋อ
ซื้อลูกซื้อ เข้ามาเพราะว่ายายมันไม่มีปัญญาออกเอง
อ๋อ
ไม่มีปัญญาลูกก็แก่แล้ว70 กว่าแล้ว
โอ้ยายขยันมากเลยนะคะ ขอให้ขายได้เยอะๆนะคะ
ก็ทำไป ค่ะสมพรปากลูก
อืม
จ้า ก็เมื่อก่อนนี้ทำงานอยู่ที่ศาล ก็จะมี ขาประจำมาหาอยู่เรื่อยมาถามสารทุกข์สุขดิบ
ว้าวใส่แบบนี้เลยนะคะ
กลัวตอนเป็นโควิ ดกันอะโอ้ยโทรมาถาม เป็นยังไงมั่งอะไรต่ออะไร บอกว่าไม่เป็นอะไรฉันไม่เป็นอะไรเพราะว่าฉันไม่ได้เพราะว่าหอยกระปุกมันย่างยาก ย่างเราต้องคอยหมั่นดูมันถ้าไม่งั้นเดี๋ยวไหม้
โอเคค่ะขอบคุณมากนะคะ
ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอให้โชคดีนะลูกจ๋า
ค่ะเช่นกันค่ะ พี่นี่เป็นปลาอะไรคะ
ปลาอินทรีครับ
ปลาอินทรีอ๋อ
อันนี้ก็อินทรีแบบชิ้นครับ
อันนี้เหรอคะ
ใช่ครับ
อ๋อเอาสามารถไปทำเมนูอะไรได้บ้างอะ
ส่วนมากก็ถ้าอินทรีก็ทอดแล้วก็ยำกับมะนาว
อ๋อ โอเคขอบคุณมากค่ะ ปูสามรส ไข่หมึกหมึกทอดกุ้งโอ้เยอะเลยค่ะ
สี่อย่างร้อยจ้า
สี่อย่างร้อยเหรอคะ
จ้าคนปลาหมึกได้30ไข่ปลาหมึก กั้งทอดปลาไข่
อ๋อ อ๋อโอเคค่ะ
ก่อนได้นะจ๊ะ ไข่ดองไข่แคงดองกะปิน้ำปลาดูได้นะคะ
อันนี้เป็นหอยดองเหรอคะอ๋อ
มะขาม หอยดองส้มมะขามค่ะ
อ๋อหอยดองส้มมะขาม อารมณ์ดีจังเลยนะคะ
ค่ะ ดูก่อนนะ
ค่ะ อันนี้เป็นหอยภู่ใช่ไหมคะ
อะไรนะลูก
อันนี้หอยแมงภู่ใช่ไหมคะ
หอยแมงภู่
อ๋อ
ที่นึ่งแล้วก็มีลูก7 ถุง 100
7 ถุง 100 อ๋อ
จ้ะ อันนี้3 โล 100ถ้า200ได้7 โลลูก
อืมค่ะอันนี้เป็นหอยอะไรอะหอยหลอดเหรอคะ
หอยหลอด
จริงเหรอคะ ว้าวหน้าตาเป็นอย่างนี้เหรออันนี้เปลือกมันเหรอคะพี่
ใช่ค่ะตัว
อ๋อ
มันที่ยังไม่ได้แกะ
อ๋อ
ถ้าจะทานเลยผัดได้นะ
พี่ที่นี่นี่คือหอยหลอดเยอะมากเลยใช่ไหมคะ
มันเป็นดงหอยหลอดอะจังหวัดนี้หอยหลอดมันขึ้นชื่อ
อ๋อ อ๋อค่ะ ปูม้าก็มีนะคะ
จากปูม้าดอง
อันนี้เป็นอะไรอะ
หอยนางรม
หอยนางรมอ๋อ
ทำทานได้ทุกอย่างถ้าจะทานนะ
อ๋อค่ะค่ะ
ก็มีหอยแครงทะเล
เดี๋ยวไว้มาดูใหม่ค่ะ
จ้ะ
<chuckles>
ผัดฟรียำฟรีแต่พี่จ๋าแวะดูก่อนได้นะ
อืม อันนี้เอาเปลือกหอยออกเหรอ
ใช่ค่ะ อันนี้แกะสด
อ๋อดูเหมือนง่ายมากเลยเนาะ
ใช่ แต่ถ้าทำไม่เป็นเปลือกมันแตกแล้วมันบาดมือ
อ๋อ
ใช่ สั่งผัดได้นะพี่นะผัดให้ฟรีจ้า ราคาตามหน้าถุงเลย ไม่บวกเพิ่มค่ะ
อ่ะโก้จะกินอะไร
หอยนางรมไหมหอยนางรมหนูก็ยำไม่ฟรี2 กล่อง 50 บาทที่ยำฟรีหอยใหม่
เอาอะไรลูก
ไปเจอกับลองดูได้เลยพี่ค่ะ